เอาเลยครับ ก็ขอ <coughs> แป๊บนะ เอาเลยครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่อยู่กับผมเองในคุงนะ สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy's นะครับภาคสองนั่นเองนะครับ เป็นตัวของ demo นะครับวันนี้นะครับ คำเตือนนะครับคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจหรือว่าเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับ การ jump scare นะครับก็ นะวันนี้นะครับ การเล่นครั้งแรกของผมเนี่ย ได้มาด้วย คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ที่บอกว่าพี่ครับเอ่อ เล่นเกมอื่นนอกจากเกมที่พี่เคยเล่นได้ไหมครับ ได้เลยครับผม วันนี้จัดมานะครับกับเกม Five Nights at Freddy's ภาคสองนะครับผม demo นะไปเราไม่พูดมากนะครับ ก็ไปกดเริ่มเกมกันเลย Hellraiser Pizza ปี อ่านะครับ เที่ยงคืน ว่าอ่าคืนที่หนึ่ง
Uh, hello?
อ่าสวัสดีสวัสดี
Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
อ่า อ่ายินดีต้อนรับสู่ พิซซ่า ร้านพิซซ่า
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
อ่า ตอนเปิดมานายจะ อยู่ตอนเวลาเที่ยงคืน นาย ต้องหาวิธีออกไปจากที่
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard
นี่ได้จนถึงหกโมงเช้า
about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of
มันพูดยาวนะโทษทีนะครับ ก็ตัวนี้มัน พูดมันพูดยาวไปหน่อยนะครับ
that old restaurant was.
ปิดเลยนะครับ มันพูดยาวนะครับ ก็ประมาณว่าเกมนี้นะครับ เราต้องอยู่รอดได้ถึงหกโมงเช้านั่นเองนะครับ ไปนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะครับผมที่โหลดมาฟรีนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเสียตังค์ครับมือไม่อยากจะพูดเยอะ คืนแรกเขาบอกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ เขาบอกว่า จะไม่มีอะไรเลยนะครับ คืนคืนแรกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คือไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆเลยนะครับ ประมาณสิบสองวันเนี่ย <laughs> ประมาณสิบสองวันก็ กี่สัปดาห์ก็ไม่รู้นะครับ โหลงไม่ได้ลงคลิปมานานมากเลย ช่วงนี้ก็ไม่ได้อาจจะไม่ stream นะครับ เพราะว่าผมจะกลับมาลงคลิปนะครับ รู้สึกว่าฟุ่มเฟือยกับการการ stream มากเลยอะ ตอนนี้ตอนนี้เวลา ตีหนึ่งแล้วนะครับตีหนึ่งนะครับ ยังไม่มีตัวไหนไปไหนนะครับผม ผมเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เรามาดูที่ cam นี้นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ cam เจ็ดนะครับ cam เก้ายังไม่มีตัวไหนไปไหนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะอาจจะมีบงมี bug บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่เดินนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนหายไปไหนเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้หยุดนิ่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะ อ่าตีสองแล้วนะครับ อ่าตีสอง ไม่มีตัวไหนหายไปไหนนะครับ ตอนนี้เวลา ตีสองแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ สองพัน ซับล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับผมก็ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตอนนี้นะครับ จะ สองพัน ซับแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ วันนี้ก็มาชิวๆกันในเกม Five Nights at Freddy's สอง นะครับผม ตอนนี้ก็ฟังเสียงนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับเพราะว่าผมต้องฟังเสียงนะครับว่ามันไปไหนกันบ้างนะครับหายไปสองตัวพร้อมกันเลยนะครับหาก่อนนะ การเล่นเฟรดดี้ที่การเล่น Five Nights at Freddy's ที่ดีนะครับคือเราต้องดูตลอดนะว่ามันอยู่ไหนนะครับอ่าตอนนี้อยู่แคมป์ อ่าตอนนี้อยู่หน้าตอนนี้อยู่ ตอนนี้อยู่แคมป์สามกับแคมป์เจ็ดนะครับชีก้าอยู่แคมป์เจ็ดนะครับส่วนบันนี่อยู่แคมป์สามนะครับ ตอนนี้ไม่ไปไหนนะครับ อยู่ที่เดิมนะ บอกคืนแรกไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้คำเตือนนะครับคลิปนี้ระวังสำหรับคนที่ เป็นโรคหัวใจหรือว่าหัวใจวายง่ายๆนะครับ คนที่ไม่ชอบ jump scare ก็อาจจะดิสดิสเกมนี้นิดนึงนะครับ หายไปแล้วนะครับหายไปสามตัวเลยนะครับมาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม หายไปแล้วนะครับบันนี่ เราต้องหาก่อนนะบันนี่อยู่ไหนนะครับ ชีก้าก็หายไปด้วยนะครับ หายไปหมดเลย เฮ้ย ตอนนี้เสียงนะครับ อ่านี่ไงครับผม อ่าเสียงขึ้นขึ้นท่อนะครับ อ่าชิก้าขึ้นท่อมานะครับ เอ้ยบันนี่นะครับบันนี่ขึ้นท่อมาแล้วนะครับ พอได้ยินเสียงขึ้นท่ออีกรอบหนึ่งเราเราไอ้นี่เลยนะครับ โอ้ใช่นะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ ยังไม่ไปไหนนะ ไม่หายไปไหนนะครับ อืมเสียงมีคนขึ้นท่อมานะครับ ชิก้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ พอได้ยินเสียงขึ้นท่ออีกรอบหนึ่งเราใส่หน้ากากเลยนะครับ โอ้นี่เป็นเวอร์ชัน demo ที่หลอนมากๆเลยนะครับ ตีสี่แล้วทุกคน ตีสี่แล้วครับทุกคน ตื่นเต้นมากเลยนะครับ นี่คือการเล่นครั้งแรกนะครับตีห้าแล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ เขาบอกคืนแรกไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อุ้ย โดนปะ ไม่โดนนะครับ ตกใจหมดเลยนะครับ หายไปแล้วนะครับ ชิก้าหายไปแล้วนะครับ กูตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้ ตกใจหมดเลยเกือบไม่ทันเนี่ย เป็นการเล่นครั้งแรกที่ น่ากลัวจริงๆนะครับ อ่ะชิก้ามา เอ้ย บันนี่มาแคมนี้นะครับ เรียบร้อย คืนแรกของเราก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็เป็นจะเป็นคืนที่สองนะครับ ซึ่งคืนที่สองนะครับ เอาเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ Thanks for player the demo you should get the full victory this get a lot work นะครับ ก็เขาบอกว่าขอบคุณนะครับสำหรับการเล่น demo ในครั้งนี้นะครับ คืนนี้ไม่มีคืนที่สองใช่ไหม คือมีคืนที่หนึ่งคืนเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมี อ่าสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเล่น Five Nights at Freddy's ภาคที่สองนะครับ ก็ มีคืนเดียวนะครับ เป็นเวอร์ชัน demo เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ถ้ามี donate อะไรเข้ามาก็ จะเอามาซื้อเกมแท้มาเล่นนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเกมเถื่อนไปก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้คงมาไว้หน่อยไปไว้หน่อยนะครับ ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับบ๊ายบาย ลาทุกคนนะครับ